อันนี้หลวงองค์ประธานทุกคนสวยและใหญ่มากทุกคนองค์ท่านสีดำนะคะแล้วก็ดูสิพระเยอะมากเลยค่ะที่แบบให้เราได้กราบไหว้เงินหยอดใส่ดูน้องอันดาน้องอันดาเพิ่งเคยได้ทำบุญด้วยตัวเองเออดูน้องอันดาน้องอันดาตักบาตรแล้วที่ไหนอะค่ะเป็นสีขาวแล้วก็งานละเอียดแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ดูนี่นี่โหแบบเขาแบบทำค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วเป็นภาพสามมิติด้วยนะคะอันนี้คือมองขึ้นไปบนยอดคือแบบอุ้ยสวยขาวสง่างามมีพญานาคเยอะอีกแล้วทุกคนเข้ามาแม่มิ้ม
อืม นู่นอีก นี่เนี่ยน่าใส่นี่ อ้าว ข้างบนรถ ขา
รู้สึกขนลุกมากเลยอะค่ะเพราะว่าข้างหน้าเป็นหลวงพ่อท่านองค์ใหญ่มากเลยอะค่ะ
มานี่มานี่ มานะนะ มาไหว้พระก่อน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดอะไรลูก วัดรางหมันนะคะจังหวัดนครปฐมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปไหว้พระกันเขาบอกว่าวัดนี้มีแบบว่าเป็นวัดที่สวยมากสีขาวเป็นพญานาคเราไปดูกันเถอะว่าสวยขนาดไหนไปเลยพี่ตะวันไปสิลูกนี่ไงนี่ไงมาหมามีอุ้มมาโอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้ยทุกคนวัดนี้สวยมากดูดูบริเวณด้านหน้าสิทุกคนนี่คือบริเวณด้านหน้าวัดนะทุกคนเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยทุกคนดูสิพญานาคนับเป็นร้อยๆตัวเลยละมั้งเนี่ยโอ้เขาแบบปราณีตมากเลยทุกคนถ้ามาตอนเย็นๆร่มๆคงจะสวยมากเลยอ่ะทุกอย่างเป็นสีขาวทุกคนดูนี่คือบริเวณด้านหน้าวัดนะทุกคนเป็นวัดอันซีนมากของเมืองไทยนะคะดูสิทุกคนมันสวยจริงๆนะต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาดูใกล้ๆดูสิ อันนี้คือทางเข้านะทุกคนเนี่ยพญานาคน้องดาเห็นพญานาคไหมลูกดูดูพญานาคดูเกล็ดของพญานาคนี่คือแบบแค่ทางขึ้นนะแล้วทุกตรงอ่ะดูดูทางนู้นสิพญานาคเกล็ดทองอ่ะทุกคนดูสิคะแบบเป็นพญานาคที่ หัวสวยมากนะแล้วคือเกล็ดทองแล้วแบบเยอะแยะไปหมดเลยแล้วสีขาวสวยมากอลังการมากทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญข้างในกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงอุ้ยมีมียักษ์ด้วยมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะคะยักษ์อะ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณองค์สวยๆอุ้ยเดี๋ยวตรงนู้นมีท้าวเวสสุวรรณอีกเยอะเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน
เจ้าใหญ่
ยักษ์เขี้ยวใหญ่ <laughs> ลิงไต่ลาว โอเคอย่าเพิ่งท่องกอไก่ลูกเรามาไหว้พระก่อน
ทำเราไปดีด้วยยาว
โอเคใช่ใช่สรสิ่งหนวดยาวเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปทำบุญข้างในนะทุกคนว่าเป็นยังไงอันดับแรกถอดรองเท้าก่อนปะเดี๋ยวแม่มิ้มจะพาเดินเข้าไปชมความงามภายในวัดนะคะดูว่าเป็นยังไง
ว้าวกาโลเล่ย
อุ้ย ข้างในบรรยากาศเย็นมากเจอต้นกระถินก่อนเลยทุกคนเนี่ยเอาไว้ใส่เงินทำบุญนะคะบำรุงวัดนะคะข้างในเป็นพื้นหินอ่อนนะคะทุกคนคือ
อ๋อ
บรรยากาศร่มรื่นเย็นแล้วก็
มาไหว้นี่มาไหว้นี่มาไหว้นี่
หลวงพ่ออุ้ยอันนี้หลวงองค์ประธานทุกคนสวยและใหญ่มากทุกคนองค์ท่านสีดำนะคะแล้วก็ดูสิพระเยอะมากเลยค่ะที่แบบให้เราได้กราบไหว้อันนี้ ก็จะเป็น
โอ้พระองค์ใหญ่เยอะเลย่เนาะ
ที ภายในโบสถ์เนาะศาลาอาคารนะคะที่ว่าสวยๆข้างหน้าค่ะมีพระเยอะมากทุกคนพระแบบโอ้หลายองค์แล้วองค์ใหญ่ๆแล้วคือข้างฝาก็คือสวยมากนะคะเขาเออแกะทำเป็นภาพแกะสลักตอนนี้พ่อก็พาเด็กๆไหว้พระขอพรนะคะตรงนี้ก็มีจุดให้ไหว้พระขอพรนะทุกคนมีจุดให้ไหว้พระขอพรเยอะมากแล้วเราก็สามารถทำบุญได้ทุกจุดเลยภายในเย็นสบายร่มรื่นมากๆเลยนะคะทุกคนหลวงพ่ออะไรอะคะเนี่ยหลวง
แก้ว หลวงพ่อแผ้ว
หลวงพ่อแพ้วท่านแบบปิดทองสวยสง่านี่อันนี้มีให้หยอดเหรียญทำบุญด้วยพ่อเดี๋ยวให้น้องตะวันทำบุญทำบุญแล้วแล้วป๊าป๊าจะพา
อ้าว เอาว่างว่าง เอาครับ
หยอดเหรียญอ้าว
เอาว่างทีละอัน
ใส่บาตรโอ้โหดูสิบาทเหรียญเยอะมากเลยเราก็ เอาเงินหยอดใส่ดูน้องอันดาน้องอันดาเพิ่งเคยได้ทำบุญด้วยตัวเองเออดูน้องอันดาน้องอันดาตักบาตรแล้วทุกคนตอนนี้ก็คือเอาเหรียญเนี่ยค่อยๆใส่พานไปนะคะเป็นการสะสมบุญทำบุญตามกำลังศรัทธาแล้วก็หยิบมาหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะหนึ่งถ้วยแบบนี้ก็จะมีเหรียญเยอะเลยให้เราเนี่ยได้ใส่นะคะ
หืม ตะวันไปก่อนพี่ตะวันไปก่อน พี่ตะวันเดินไปก่อน
เด็กๆก็จะได้ฝึกทำบุญไปด้วยนะทุกคน
อันดาอันดาฝั่งนี้อันดาฝั่งนี้นี่ใส่ไป
ข้างในก็เย็นสบายไม่ร้อนเราก็
อ่าใส่ไปอันดาใส่ไปนี่ใส่ไป
สอนเด็กๆให้รู้จักสะสมบุญไปด้วยวัดที่สวยงามมากจริงๆอ่ะคือแบบเนี่ยเรามองไปคือหลวงพ่อท่านก็คือประดับประดาด้วยเพชรนินจินดาแบบเนี้ย
อ่าใส่ไป ขยับไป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  ต้องอ้อมไปฝั่งนู้นครับไป
องค์ท่านก็คือแบบโหสวยจริงๆอะค่ะแล้วข้างหลังก็คือเห็นไหมเนี่ยมันเป็นแบบว่าสีขาวๆสวยเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่
ไปเดินไป
โอ้เราไม่ค่อยเห็นที่ไหนอะค่ะเป็นสีขาวแล้วก็งานละเอียดแบบนี้เลยอะค่ะทุกคนนี่ดูนี่นี่โหแบบเขาแบบทำค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วเป็นภาพสามมิติด้วยนะคะทุกคนแบบเนี้ยยืนเจออะไรหนุมานหนุมานก็มานะมาอยู่ที่ผนังอาคารอายุยืนนี่ไงน้องตะวันเป็นคนบอกแม่มิ้มโอ้สวยจังเลยพอหลังจากที่เราเชื่อมกันนะกับอาคารอายุยืนเนี่ยด้านหลังก็จะมีอีกอาคารหนึ่งเขาก็กำลังเพิ่งก่อสร้างอยู่นะทุกคนเดี๋ยวแม่มิ้มจะถ่ายให้ดูดูสิทุกคนอันนี้คือมองขึ้นไปบนยอดคือแบบอุ้ยสวยขาว
ใส่นู่นอีก นี่อันดาใส่นี่ อ้าว มาก
ข้างบนรถ
สง่างามมีพญานาคเยอะอีกแล้วทุกคนตอนนี้พ่อก็พาน้องตะวันอันดาเนี่ยขึ้นไปชั้นบนแล้วเดี๋ยวแม่จะพาไปดูว่าชั้นบนเนี่ยที่เขากำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยเขาก่อสร้างอะไรแต่ที่แน่ๆคือดูสิทุกคนพญานาคสวยมากเลยเนาะสวยแบบโหเราหาดูได้ยากมากเลยนะคะแบบนี้เป็นงานละเอียดมากเลยเดี๋ยวขึ้นไปดู
ขา
ข้างบน
เข้ามาแม่มิ้ม รู้สึกขนลุกมากเลยอะค่ะเพราะว่าข้างหน้าเป็นหลวงพ่อท่านองค์ใหญ่มากเลยอะค่ะดูทุกคนแบบท่านตั้งตระหง่านมากแล้วคือข้างในคือสงบเงียบเย็นมากเลยนะทุกคนคืออันนี้คือหลวงพ่อองค์ใหญ่นะหลวงพ่อที่ประดิษฐานในอาคารแห่งนี้นะคะตอนนี้น้องตะวันอันดากับ
มานี่มานี่ มานะนะ มาไหว้พระก่อน
พ่อก็ไหว้พระทุกคนมาไหว้พระกันตรงนี้นะคะเป็นองค์ที่สวยและใหญ่มากทุกคนคืออันนี้เราถ่ายจากกล้องดูสิคะทุกคนเห็นไหมตัวคนเล็กนิดเดียวเลยอะค่ะพอเทียบกับหลวงพ่อท่านคือองค์ใหญ่มากจริงๆอะเดี๋ยวแม่มิ้มขอตัวไหว้พระก่อนนะคะขอพรก่อนขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆมาอยู่หน้าทำบุญต่อเคาะต่อชะตานู่นนู่นนู่นมี
วันพุธอ่าโอเค
มีผีนั่งคอยอวยพรอยู่อ้าวใส่ตังไปเลยอันดาอยากหยอดบ้างอันดาอยากหยอดบ้างอุ้ยข้างในมีควายด้วยนะคะเนี่ยมีควายตัวใหญ่ๆนี่มีควายตัวใหญ่เดี๋ยวพาทุกคนก็มีแบบทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็มีเนนน้อยนี่เนนน้อยอ๋ออันนี้เนนน้อยปั้นนะทุกคนเขาก็ถือบาตรรอเราอยู่ให้เรามาใส่บาตรแบบนี้นะคะ
นั่นนะ มา มามาหยอดตรงนี้มาหยอดตรงนี้อันดา เขาไม่ได้เสียบปลั๊กครับไอ้ยอด
อันนี้นะอ่ะทำบุญนะ
โอเค ไป
น้องอันดาทำบุญบริเวณข้างๆที่แม่มิ้มบอกว่า
มาไหว้พระก่อน
มี ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณก็คือใหญ่และสวยมากแล้วทุกคนดูสิ
เอาดูดูดู
เนี่ยคือพญานาคอู้ทุกคนสวยมาก
อันดาไหว้ก่อน ท้าวเวสสุวรรณครับ นะโมตัสสะภะคะวะ
สวยมากๆเลยนะที่เนี่ย
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวแม่จะพาไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้พ่อกำลังพาน้องอันดา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโส
ไหว้ท้าวเวสสุวรรณอยู่ อันนี้ข้างๆกันนะคะก็จะเป็น
ภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะ
ท้าวเวสสุวรรณอุ้ยองค์ใหญ่ด้วยทุกคนดู
หังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโน
ว้าวดูท้าวเวสสุวรรณ
จตุมหาราชาชิกา
นี่ท้าวเวสสุวรรณอยู่หน้าหลวงพ่อ
อัค พัน
ตัวองค์ท่านใหญ่มากสีเขียวก็มีนะทุกคน
ยักขพันตาพระภูริโตเวสสะพุสะ
มีสามองค์เยอะไม่ใช่สามองค์หลายองค์เลยนะทุกคน
พุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
ใครนะชอบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะมาได้เลยทุกคนที่เรานะก็รู้สึกดีมากที่เราได้มาทำอะไร
สาธุขอให้มีโลกมีชา มีโชคมี มาทำบุญ
โอ้โหแล้ววัด
ที่วัดรางหมัน
วัดรางหมันนะคะอันนี้คืออาคารอายุยืนเป็นยังไงน้องตะวันดีใจไหมวันนี้เราก็ได้ทำบุญขอให้เรามีผู้ติดตามเป็นไง ขอให้
เป็นล้าน subscribe
ขอให้เรามีผู้ติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยสำหรับคลิปนี้เราเป็นไงคะ
ลาไปก่อน
แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเรามาดูกันว่าเราจะพากันไปเที่ยวที่ไหนอีกบายบาย
คลิปหน้า บ๊ายบาย